สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง Sakamoto Days และสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้ เราก็จะมาพูดถึงอาวุธประจำตัวของเหล่านักฆ่าในมังงะ Sakamoto Days กันนะครับผมซึ่งในมังงะเรื่องนี้นะครับธีมเนี่ยก็เป็นธีมนักฆ่าใช่ไหมครับซึ่งนักฆ่าเนี่ยจะฆ่าคนก็ต้องมีอาวุธนะครับผมซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะมีอาวุธประจำตัวเป็นของตัวเองนะครับผมทั้งทางฝั่งนักฆ่าที่ขึ้นตรงกับสมาพันธ์แล้วก็พวกฝั่ง Slur ที่เป็นกลุ่มตัวร้ายด้วยอาวุธชิ้นแรกครับถุงมือเพิ่มพลังของชินซึ่งถุงมือชิ้นนี้นะครับได้รับการพัฒนาโดยนัตสึกิเซบะตอนที่ชินเข้าไปเรียนที่ เจ ซี ซี หรือว่าโรงเรียนอบรมนักฆ่าเนี่ยก็ได้ไปพบว่าเซบะก็เรียนอยู่ที่นี่นะครับในแผนก support แล้วก็การสร้างอุปกรณ์ซึ่งก็ได้เจอกับถุงมือชิ้นนี้เข้านะครับผมที่ดูเหมือนจะไร้ประโยชน์แต่ทว่ามันเหมาะกับชินแบบสุดๆไปเลยก็คือถุงมือชิ้นนี้มันเป็นถุงมือที่จะทำการต่อย delay นะครับแต่ว่าพลังเนี่ยมันจะคูณไปหลายเท่ายิ่งมีการโจมตี delay มากเท่าไหร่เนี่ยความรุนแรงในการโจมตีก็จะมากยิ่งขึ้นเท่านั้นนะครับคนปกติเนี่ยไม่มีทางดึงเอาศักยภาพของถุงมือนี้ออกมาใช้ได้แน่นอนแต่ทว่ากับชินเนี่ยมันเข้ากันสุดๆเลยนั่นเป็นเพราะว่าชินเขามีพลังในการอ่านใจใช่ไหมครับแล้วพลังนี้ของชินนะครับมันสามารถคาดเดาอนาคตหรือว่ามองเห็นอนาคตได้ช่วงเวลาสั้นๆคนเราก่อนที่จะลงมือทำอะไรเนี่ยครับจะมีการคิดในหัวก่อนนะครับแล้วก็ขยับร่างกายออกมาซึ่งเรียกว่าเป็นเหมือนจิตใต้สำนึกนะครับชินพัฒนาพลังในการอ่านใจของเขาเนี่ยไปจนถึงอ่านจิตสำนึกของศัตรูได้นะครับผมทำให้ชินสามารถล่วงรู้ได้ในระยะเวลาสั้นๆว่าศัตรูเนี่ยจะโจมตีมาจากทิศทางไหนหรือว่ากำลังจะทำอะไรก็คือเหมือนมองเห็นอนาคตในช่วงเวลาหนึ่งมันเลยมาผนวกกับถุงมืออันนี้นะครับผมที่เป็นถุงมือ delay ยิ่ง delay มากเท่าไหร่การโจมตีเนี่ยยิ่งทวีคูณความรุนแรงมากขึ้นทำให้ถุงมืออันนี้ที่ดูเหมือนจะเป็นผลงานที่ล้มเหลวของนัตสึกิกลายมาเป็นอาวุธประจำตัวของชินในปัจจุบันนั่นเองปืน sniper ของเฮสึเกะซึ่งมันก็เป็นปืนธรรมดาอันหนึ่งที่เฮสึเกะใช้เป็นอาวุธประจำตัวนะครับเพราะว่าเขาเป็นสายยิงปืนแต่ที่พิเศษนะก็จะเป็นที่ตัวกระสุนมากกว่านะครับผมเพราะว่ามันจะมีกระสุนสะท้อนนะครับที่เอาไว้ใช้สำหรับยิงในมุมที่กระสุนธรรมดาเนี่ยยิงเข้าไปไม่ถึงนะครับเช่นยิงพื้นแล้วก็สะท้อนไปชนกับเป้าหมายซึ่งตอนแรกเนี่ยยิงสะท้อนได้สามครั้งนะครับแต่ในภายหลังเนี่ยก็คือยิงสะท้อนไปสะท้อนมาได้ค่อนข้างหลายครั้งแล้วนอกจากปืนแล้วเฮสึเกะเนี่ยก็ยังมีพีสเกะหรือว่านกของเขานั่นเองนะครับผมซึ่งผมก็นับว่าเป็นอาวุธเหมือนกันเพราะว่าพีสเกะเนี่ยก็จะคอยเป็นเหมือนตาให้กับเฮสึเกะในการ scout สอดส่องแล้วนอกจากนี้ยังเป็นเหมือนสัตว์นำโชคให้กับเฮสึเกะด้วยนะครับซึ่งค่าเลี้ยงดูค่าอาหารของพีสเกะต่อเดือนเนี่ยก็ประมาณ หมื่น เยนมีดหกฟังก์ชันของนางโงโมะซึ่งนางโงโมะเนี่ยครับจะใช้อาวุธที่มีลักษณะคล้ายกับมีดสปริงขนาดใหญ่นะครับผมที่มีหกฟังก์ชันที่แตกต่างกันซึ่งในอดีตเนี่ยนางโงโมะจะพกอาวุธพวกนี้เนี่ยเอาไว้ในเสื้อโค้ทนะครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเขาก็เอาอาวุธมารวมกันกลายเป็นเหมือนเครื่องมืออเนกประสงค์นะครับที่สามารถหยิบอาวุธที่เขาต้องการออกมาใช้ได้ซึ่งก็จะมีใบมีดในรูปแบบต่างๆหลายใบนะครับอย่างเช่นเบอร์สามนะครับก็จะเป็นที่เปิดกระป๋องแล้วก็มีมีดสั้น รวมถึงเคียวนะครับแล้วก็มีขวานด้วยและอาวุธทีเด็ดเลยก็คือดาบล่องหนซึ่งเป็นดาบที่ทำมาจากเซรามิกมันจะมองเห็นยากด้วยตาเปล่าถ้าเกิดว่าไม่เพ่งเล็งนางโมะเนี่ยก็จะเก็บซ่อนสิ่งนี้เอาไว้ใช้เมื่อคู่ต่อสู้เผลอเพราะคู่ต่อสู้เนี่ยจะคิดว่านางโมะมีอาวุธแค่เท่าที่เห็นนะครับแล้วก็ไม่ทันตั้งตัวสุดท้ายนางโมะเนี่ยก็จะเอาดาบล่องหนออกมาโจมตีคู่ต่อสู้และนอกจากนี้ยังมีลูกเต๋าเอาไว้ใช้สำหรับทอยเพื่อที่จะเลือกอาวุธแต่ละชิ้นออกมาในการต่อสู้หรือบางทีเนี่ยก็เอาไว้ใช้เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจนะครับให้คู่ต่อสู้เนี่ยงงว่ามันจะทอยลูกเต๋าเล่นทำไมค้อนของชิชิบะซึ่งก็เป็นค้อนธรรมดาคู่หนึ่งแต่ว่าเมื่ออยู่ในมือของชิชิบะถือว่าเป็นอาวุธที่อันตรายมากนะครับผมเพราะว่าเขาเนี่ยค่อนข้างชำนาญในการใช้มันโดยชิชิบะได้ให้เหตุผลในการเลือกอาวุธชิ้นนี้มาเป็นอาวุธประจำตัวนะครับว่ามันเป็นอาวุธที่สมบูรณ์แบบเพราะว่าสามารถทุบตีแล้วก็ใช้งัดสิ่งต่างๆได้และนอกจากนี้มันยังไม่มีวันหมดกระสุนนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องลับคมก็คือถ้าเกิดว่าเลือกใช้ปืนเป็นอาวุธปืนเนี่ยมันก็ต้องมีกระสุนหมดส่วนถ้าเกิดใช้มีดหรือว่าใช้ดาบเป็นอาวุธมันก็ต้องมีวันหมดคมแต่ว่าค้อนเนี่ยมันไม่ต้องกังวลถึงสิ่งนั้นก็เลยกลายเป็นอาวุธที่เขามองว่าเหมาะสมกับตัวเขาที่เป็นคนชิวๆเลื่อยไฟฟ้าพับได้ของโอซารางิซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาวุธสุดเท่ประจำเรื่องนะครับผมเพราะว่าภายนอกเนี่ยดูเป็นกระเป๋าเดินทางธรรมดาอันหนึ่งเท่านั้นแต่ทว่าเมื่อเข้าสู่โหมดต่อสู้เนี่ยเธอก็จะทำการเปิดใช้งานมันแล้วก็กลายเป็นเลื่อยไฟฟ้าขนาดใหญ่เลยนะครับที่มีพลังในการตัดเฉือนที่รุนแรงมากๆคือใครสู้กับเธอเนี่ยไม่คอขาดก็ตัวหลุดอาวุธของคานากุริหนึ่งในสมาชิกออเดอร์ซึ่งเจ้านี่เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่อาวุธเท่จัดเพราะว่าอาวุธของเขาเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการถ่ายทำภาพยนตร์นะครับมีทั้งไม้ตี slate ที่มีความคมกริบสามารถใช้ตัดเฉือนได้มีกล้องวิดีโอขนาดใหญ่นะครับที่สามารถปล่อยลำแสงออกมาได้ซึ่งพลังของมันเนี่ยก็สามารถเจาะทะลุเครื่องบินได้เลยแล้วก็มีไฟเวทีนะครับผมที่มีเลเซอร์ความหนาแน่นสูงสูงขนาดที่สามารถเจาะพื้นแล้วก็วัตถุที่มีผิวแข็งได้เรียกได้ว่าอุปกรณ์ในการถ่ายทำภาพยนตร์ที่เขาใช้อยู่ตลอดเวลาสามารถใช้ต่อสู้ได้ทุกชิ้นนะครับก็คือสู้ไปแล้วก็ถ่ายหนังไปด้วยไม้กระบองสามท่อนของโยซึมุระซึ่งเป็นอาวุธที่ดูเรียบง่ายนะครับผมแต่มีความอันตรายสูงเพราะว่ามันไม่ใช่แค่กระบองเท่านั้นแต่ว่าตรงปลายเนี่ยจะมีใบมีดเล็กๆอยู่ด้วยนะครับผมซึ่งใบมีดเนี่ยก็มีความคมมากพอที่สามารถตัดได้แม้กระทั่งคานรองรับของรถพ่วงบรรทุกรถยนต์และอามาเนะลูกชายของเขานะครับก็มีการใช้อาวุธที่คล้ายคลึงกับพ่อนะครับก็คือเป็นกระบองสี่ท่อนแล้วก็มีใบมีดเล็กๆอยู่ที่ตรงปลายออนโซคุหรือว่ารองเท้าเพิ่ม speed ของคินดากะซึ่งก็เป็นรองเท้าที่ทำให้เขาเนี่ยมีความเร็วที่เพิ่มขึ้นซึ่งเร็วขนาดที่พวกซากาโมโตะเนี่ยตามไม่ทันกันเลยทีเดียวนะครับผมแต่ว่าก็มีข้อสังเกตว่าความเร็วที่เขามีนะครับมันอาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่แค่รองเท้าอย่างเดียวนะครับอาจจะเป็นความเร็วที่มากับกายภาพของเขาเห ด้วยหรือเปล่านะครับเพราะว่าหลังจากที่เขากลับมาจากอาการหายป่วยเนี่ยเขาก็ไม่ได้สวมรองเท้านี้แต่ว่าความเร็วของเขาเนี่ยก็ดูเหมือนจะไม่ได้ตกไปเลยเครื่องพ่นทรายของตอเลสซึ่งตอเลสเนี่ยเขาจะพกเครื่องพ่นทรายสองเครื่องเอาไว้ตรงใต้แขนเสื้อโดยให้เหตุผลว่าเขาไม่มีเงินซื้อปืนนะครับก็เลยต้องพกอาวุธชิ้นนี้ซึ่งมันก็เป็นอาวุธที่มีพลังทำลายล้างสูงมากนะครับมันสามารถทำลายโลหะที่แข็งแกร่งแล้วก็สามารถขยี้วัตถุเนี่ยให้กลายเป็นผงได้เลยกีตาร์ของทานาบะตะซึ่งเป็นอาวุธที่ใช้คลื่นเสียงในการโจมตีนะครับโดยเขาเนี่ยจะใช้เหมือนเป็นแบบสายแจ็คนะครับผมเสียบเข้ากับกีตาร์แล้วก็เอาอีกด้านนึงเนี่ยไปเสียบกับสิ่งต่างๆเมื่อดีดกีตาร์ออกมานะครับก็จะเกิดเป็นคลื่นเสียงพลังทำลายนะครับแล้วก็จะสร้างความเสียหายให้กับเป้าหมายชุดล่องหนของนัตสึกิเซบะซึ่งชุดล่องหนนี้เป็นเหมือนผลงานชิ้นเอกของนัตสึกิเลยนะครับในฐานะนักประดิษฐ์เขาสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาจนทำให้เขาเนี่ยเหมือนเป็นผู้ที่มีพลังพิเศษอะไรแบบนั้นเลยจริงๆนัตสึกิเนี่ยมีอาวุธค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเป็นสายต่อสู้ที่พกพวกระเบิดอะไรต่างๆที่มันเป็นสิ่งประดิษฐ์แต่ว่าผลงานชิ้นเอกจริงๆเนี่ยก็คือชุดล่องหนนั่นเองรองเท้าผ้าใบซ่อนคมดาบของมาฟุยุซึ่งอาวุธชิ้นนี้เนี่ยก็เป็นอาวุธที่นัตสึกิประดิษฐ์ให้กับน้องชายนะครับมันเป็นรองเท้าผ้าใบธรรมดานะครับผมแต่ว่ามีปุ่มที่ซ่อนเอาไว้อยู่นะครับเมื่อกดปุ่มเนี่ยก็จะมีดาบออกมาจากรองเท้านะครับผมซึ่งตัวมาฟุยุเนี่ยจะเป็นสายต่อสู้ที่ใช้ขาเป็นหลักนะครับแทบไม่ใช้มือเลยเพราะเขาเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบความสกปรกนะครับไม่อยากเอามือเนี่ยไปสัมผัสกับสิ่งต่างๆก็เลยตัดสินใจใช้ขาในการต่อสู้ถุงมือระเบิดของบอยซึ่งก็เป็นอาวุธที่จะเป็นเหมือนท่อนะครับอยู่ตรงถุงมือแล้วก็ปล่อยเป็นพลังไอพ่นออกมาคล้ายๆกับจรวดทำให้หมัดของเขาเนี่ยมีความเร็วแล้วก็ความรุนแรงมากๆแล้วนอกจากนี้บอยเนี่ยยังมีระเบิดซุปเปอร์บอลนะครับผมอันเล็กที่มีความแม่นยำในการโจมตีสูงนะครับเพราะว่ามันเป็นระเบิดที่สามารถเด้งกระดอนพื้นไปมาโดยไม่ระเบิดในทันทีต่อมาเรามาดูทางฝั่งพวกสเลอร์กันบ้างนะครับอาวุธชิ้นแรกก็จะเป็นแส้ดาบของอุซึกิซึ่งอุซึกิเนี่ยจะใช้แส้ที่เป็นเหมือนมีดใบดาบเนี่ยหลายๆอันมาต่อๆกันเป็นอาวุธที่เขาเอาไว้ใช้สำหรับโจมตีระยะไกลแล้วก็ระยะกลางๆแล้วนอกจากนี้เขายังมีดาบคาตานะด้วยนะครับผมซึ่งดาบคาตานะนี้เพิ่งได้มาหลังจากที่เอาชนะทาคามุระได้นะครับเพราะมันเป็นดาบของทาคามุระดาบของทาคามุระเนี่ยก็เป็นดาบคาตานะที่มีความแข็งแรงมากนะครับแต่ผมไม่ได้คิดว่ามันเป็นดาบที่ทำพิเศษอะไรนะคิดว่าน่าจะเป็นดาบธรรมดาแต่ว่าถูกใช้มาอย่างยาวนานโดยทาคามุระมันก็เลยกลายเป็นดาบที่แข็งแกร่งกระบองของกาคุซึ่งกาคุเนี่ยก็จะพกอาวุธนี้ติดตัวไปตลอดนะครับซึ่งมันจะเป็นกระบองยาวๆแล้วตรงปลายเนี่ยจะเป็นเหมือนลูกบากนะครับผมที่มีหนามแหลมๆคล้ายๆกับที่ทุบเนื้อนะครับผมแล้วตรงปลายกระบองเนี่ยมันจะมีลำกล้องนะครับเอาไว้ใช้สำหรับยิงลำแสงเลเซอร์ธนู compound ของเทนคิวซึ่งเทนคิวเนี่ยจะใช้เป็นอาวุธหลักของเขานะครับธนูเนี่ยได้รับการปรับแต่งตามความชอบของเขาเองนะครับผมซึ่งก็ทำให้เข้ามือเขาสุดๆนะครับแล้วธนูนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เอาไว้ใช้สำหรับยิงอย่างเดียวแต่ว่า มันยังเอาไว้ใช้เป็นอาวุธในการต่อสู้ระยะประชิดได้ด้วยนะครับเช่นสายธนูเนี่ยครับก็มีความแข็งแรงพอที่จะตัดศีรษะมนุษย์ได้หรือตัวด้ามธนูเนี่ยก็เอาไว้ใช้ทุบเหมือนกับกระบองได้เลยถุงมือแม่เหล็กไฟฟ้าของคุมาโนมิซึ่งเป็นถุงมือพลังแม่เหล็กแรงสูงนะครับผมที่เอาไว้ใช้สำหรับดีดแล้วก็ยิงพวกโลหะออกไปโจมตีนะครับเช่นน็อตอะไรแบบนี้นะครับหรือแม้แต่ดึงรถทั้งคันเนี่ยยังสามารถทำได้นะครับเป็นพลังแม่เหล็กแรงสูงแบบสุดๆไปเลยแล้วในภายหลังเนี่ยก็ได้มีการอัปเกรดขึ้นมาด้วยนะครับผมจากการต่อสู้กับเฮียวเนี่ยทำให้แขนข้างหนึ่งของเธอขาดเธอเนี่ยก็เลยสร้างเป็นแขนหุ่นยนต์ขึ้นมานะครับซึ่งทำให้มีพลังแม่เหล็กไฟฟ้าที่แรงกว่าเดิมมหาศาลกรงเล็บไฟฟ้าของโกซูซึ่งโกซูเนี่ยตรงนิ้วเขาจะเป็นกรงเล็บนะครับที่สามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาได้นะครับซึ่งก็เป็นเหมือนการปล่อยสายฟ้าเนี่ยไปโจมตีใส่คู่ต่อสู้แบบตรงๆเลยนั่นเองนะครับชิชิบะที่เคยโดนการโจมตีนี้เนี่ยก็เคยบอกไว้นะครับว่าการโจมตีเนี่ยมันคล้ายๆกับโดนปืนช็อตไฟฟ้ายิงใส่ซึ่งนี่ก็คืออาวุธประจำตัวของเหล่านักฆ่าบางส่วนใน Sakamoto Days นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเอามาทั้งหมดเนี่ยคือเยอะมากนะครับอันนี้ก็เอาเฉพาะตัวหลักๆแล้วก็อาวุธที่ดูโดดเด่นนั่นเองนะครับผมซึ่งก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปของเราในวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ